แท่งเหล็กรับน้ำหนักได้มหาศาลใช้ประโยชน์ได้มากมายนี้เรียกว่าคาน อันนี้ก็คาน นี่ก็เรียกว่าคาน คานมีอยู่หลายชนิด และสิ่งนี้ก็สามารถเอามาทำเป็นคานได้เช่นเดียวกัน คานไม้ขีดสมดุล เอาช้อนกับส้อมมาวางขัดกันบนก้านไม้ขีด แล้วนำมาวางไว้ที่ขอบแก้ว จับตาดูให้ดีๆ หากเราจัดวางช้อนและส้อมจนเกิดความสมดุล ช้อนกับส้อมจะสามารถวางตัวอยู่บนก้านไม้ขีดอันเล็กๆได้โดยไม่แตะขอบแก้ว คำถามคือถ้าเราจุดไม้ขีดก้านนี้ให้ติดไฟ ช้อนและส้อมจะยังสามารถวางตัวอยู่ได้หรือไม่